สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
หนูอะ หนูผิดเองหนูหนูผิดเองสิ ถ้าป๊าป๊า เสียงดังกับหนูก่อน เอาอย่างนี้ ต่อไปหนูไม่คุยกับป๊าป๊าอีกนะถ้าป๊าป๊าเสียงดังกับหนู หนูมี หนูต้องการให้คุย
หนูใจเย็นๆหรือยังว่าหนูจะมาคุยอ่ะ
หนูหนูต้องหยุดก่อนอ่า
หนูใจเย็นๆหรือยังคะ
เนี่ยหนูก็ร้องหนูก็ใจเย็นก่อนเนี่ยเนี่ย
ถ้าป๊าป๊าเสียงดังกับหนูอะ
ป๊าเสียงดังตอนไหนป๊าเสียงดังตอนที่หนู
เสียงดังตอนนี้ไง
ตอนนี้ป๊าไม่ได้เสียงดังป๊าเสียงดัง
ตอนนี้ป๊าป๊าเสียงดังอยู่
พูดจาเพราะๆค่ะ เราต้องพูดกันดีๆนะคะ
เวลาที่แบบครูพิมพ์มาสอนหนูว่าเวลาโมโหอ่ะต้องพูดต้องพูดอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ
เมื่อหนูถามว่าอะไร เวลาป๊าป๊าเปิดป๊าป๊าใช่ไหม ป๊าป๊าก็บอกคืน หนูก็ต้องบอกคืนแล้วมักสิ เอาอย่างนี้
เปิดคืนได้ยังไงลูกคนอื่นเขาเขาไม่ได้โมโหหนู
ต้นหนาวคะ
โมโหหนูก็โมแหละ
ไม่มีใครโมโหค่ะ แต่
ไม่ ไม่ถึงอ่ะ หนูขอร้อง หนูขอร้องที่มาม่าดุหนูอ่ะ หนูก็เลยต้องเสียงดังแหกปาก รู้ไหม
แล้วมันมีประโยชน์ไหมคะ
ไม่ถูก
แล้วมันถูกไหมคะ
มันต้องถูกสิ หนูพูดคำนี้หนูก็ต้องถูกแล้ว เพราะว่าหนูอ่ะ หนูผิดเองหนูหนูผิดเองสิ ถ้าป๊าป๊า เสียงดังกับหนูก่อน เอาอย่างนี้ ต่อไปหนูไม่คุยกับป๊าป๊าอีกนะถ้าป๊าป๊าเสียงดังกับหนูป๊าป๊าชอบชี้หน้าหนูอย่างนี้นะมันมันถูกวิธีการถูกไหมป๊าป๊าป๊าชอบทำหน้ากับหนูกดยังไงอ่ะ
ป๊าไม่ได้ชี้หน้านะวันนี้ค่ะ
ป๊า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 ชอบหนูหนูหนูก็เลยแหกปากป๊าป๊ามาม่า มาม่าก็เลยโดนหนูทุกคืน ตอนนี้ป๊าป๊าก็ไม่มีเงินแล้ว
งั้นงั้นก็เรากลับไปคุยกันที่บ้าน
ไม่หรอก
ต้นหนาวคะ
ไม่หนูไม่เชื่อหมาหนูเสียใจมากนะขนาดนี้หนูก็ยังเสียใจมากเลย มาม่าไม่
ไม่ต้องพูดตะโกนได้ไหมคะ
เราพูดกันดีๆได้ไหมคะ
ไม่หนูไม่ได้ตะโกนหนูเสียงดังเฉยๆ ขนาดตอนแรกป๊าป๊ายังยังให้หนูพูดอยากตอนแรกป๊าป๊าอยากให้หนูพูดใส่ดังเลยอ่ะก็ป๊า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 ไม่ป๊าป๊าไม่นี่ป๊าป๊าไม่รักหนูแล้ว
ลองที่ไหนหนู
เนี่ย หนูรู้ว่าป๊าป๊าไม่ได้ป๊าป๊าไม่ได้พูดเสียงดังแต่ว่าหนูรู้ว่าว่าหนูว่าหนูเขียนเขียนตรงตรงนี้หนู รู้ว่าหนูผิดเองหนูทำหนูผิดเองอะ
ค่ะ
ป๊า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 ก็ยังสนุกหนูอีกอะหนูจะรักป๊าป๊าได้ยังไงนี่
หนูใจเย็นๆก่อน แล้วเรามาคุยกันตอนหนูใจเย็น
ไม่หนูก็ไม่รักแล้ว แต่ว่าหนูแค่พูดเฉยๆ
ๆ โอเคค่ะ ถือว่าหนูควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น โอเคไหมคะ ต่อไปนี้เราจะคุยกัน
ต่อไปนี้หนูก็จะคุยหนูก็จะคุยกับหมาหมาดีๆก็ได้
เบา
แต่ว่าหนูเข้าใจเหตุผลหมามาพูดอยู่แล้วเหตุผลหมามาพูด
ๆอืม
หนูหนูก็ยังฟังหมามาอยู่อ่ะหนูอยากให้หมามาพูดให้จบเดี๋ยวหนูพูดทีหลังก็ได้
เก่งมากลูกมาม่าพูดจบแล้วมาม่าเข้าใจหนูหมดทุกอย่างแล้วค่ะว่าหนูตอนนี้หนูกำลังรู้สึกอะไรอยู่
หนูตอนนี้หนูก็ลองหนูก็ลองรู้สึก หนูหนูก็ลองรู้สึก หนูก็ลองรู้สึก
มาม่ารู้มาม่าเข้าใจหนูค่ะว่าที่หนูทำแบบนั้นเพราะอะไร
เพราะว่า
มาม่าเข้าใจมาม่าเข้าใจลูก
ไม่ไม่ไม่หมายถึงนะเพราะว่าหนูว่าเวลาหนูร้องไห้หนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเพราะว่าทุกทีอ่ะหนูร้องไห้หนูหนูก็ทำเอาอ่ะแต่ว่าทีหลังหนูร้องไห้อ่ะหนูก็หนูก็จะพูดอย่างนี้นะ แต่ว่าหนูก็จะไม่พูดเสียงดังหนูก็จะจะหยุดหยุดร้อง
โอเค งั้นเรามาให้อภัยกันนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค ต่อไปนี้คือเราต้องคุยกันดีๆ โอเคไหม
หนู หนูเข้าใจเหตุผลมาพูด
เย็นตลอด